ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตีสองสยองขวัญ ตำนานผีกระสือ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีกระสือ ไว้ว่าผีตัวนี้มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นผีผู้หญิงที่ยามปกติใช้ชีวิตปะปนกับผู้อื่นในสังคม เกลียดกลัวแสงแดดแต่ตกดึกจะถอดหัวกับไส้ออกจากร่างให้ไปหากิน โดยปรากฏเป็นแสงไฟสีเขียวๆ ที่ล่องลอยจากฟากฟ้ายามค่ำคืน ของที่ผีพวกนี้ชอบกินคือของเน่าเสียคือสองสิ่งปฏิกูลต่างๆ และมีอีกอย่างที่กระสือชอบกินเป็นพิเศษก็คือรกเด็ก สมัยโบราณเมื่อบ้านใดมีหญิงตั้งครรภ์ ชาวบ้านมักจะเขียนและเชื่อกันว่า กระสือต้องไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อกินรกเด็ก อย่างแน่นอน จึงมักจะนำปลายไม้ไผ่แหลมๆ หรือสิ่งของมีอาคมต่างๆ มาล้อมไว้รอบๆบ้าน เพราะเชื่อกันว่าเป็นสิ่งที่กระสือกลัวและเกลียดมากที่สุดคือ เพราะเมื่อใดที่กระสือนั้นเข้าไปใกล้สิ่งของแหลมคมเหล่านั้น ไส้อันระโยงระยางของมันก็จะเกี่ยวกับกิ่งไม้ และเป็นการยากที่จะถอดออกได้ การสืบพันธุ์ของกระสือมักจะสืบทอดด้วยน้ำลายของมันเอง และบุคคลผู้นั้นก็จะค่อยๆซึมซับความเป็นกระสือไปทีละน้อย ทีละน้อย จนนานวันเข้ากลายเป็นทายาทกระสือไป ปัจจุบันไม่มีข้อมูลว่าผู้พบเห็นตัวนี้อยู่หรือไม่ หรือกระสืออาจจะหายไปกับวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่ถูกกระแสสากลเวลาเปลี่ยนไป มีเรื่องเล่าในแถบมาเลเซีย ในแถบมาเลเซียยังมีเรื่องของผีที่มีลักษณะคล้ายกระสือของไทย ซึ่งมีผีกระสือของมาเลเซียมีชื่อเรียกว่า ฮันตูปีนังกาลัน ว้า <laughs> โดยมีเรื่องเล่าว่าครอบครัวหนึ่ง ประกอบไปด้วยพ่อ แม่ ลูก วันหนึ่งในตอนกลางคืน ผู้เป็นพ่อได้ไปธุระข้างนอกบ้าน ผู้เป็นแม่เปิดประตูอยู่ในห้อง แล้วนางก็หยิบเอาขวดน้ำมันมนต์มากรอกที่คอ สักพักหัวกับตัวของนางก็แยกออกจากกันโดยที่มีตับไตไส้พุงห้อยติดออกมาด้วย เวลาที่ออกหากินจะเห็นเป็นแสงสีเหลือง และมีเสียงซู่ซู่ ดังอยู่ตลอดเวลา <laughs> เพื่อที่จะขับไล่สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จะเข้ามายุ่งกับพวกไส้ของนาง ผู้เป็นลูกได้แอบเห็นดังนั้น จึงลองเอาน้ำมันมนต์ของแม่มาลองดูบ้าง ขณะที่หัวกำลังแยกออกจากตัว เด็กน้อยก็เกิดกลัวจนร้องโวยวายออกมาว่า ช่วยด้วย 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 หัวของฉันกำลังจะหลุดออกจากตัว จนชาวบ้านละแวกนั้นได้ยินกันทั่ว แต่ไม่มีใครกล้าเยื่อมหน้าเข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนกระทั่งหัวของผู้เป็นแม่ ลอยกลับมา แล้ว เสียงโวยวายก็เงียบลง หลังจากวันนั้น ครอบครัวนี้ก็ย้ายหนีไปและไม่มีใครพบเห็นอีกเลย ตำนานผีกระสือ ก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีทุกคน